ต่อมาค่ะเรามาดูกันอีกหนึ่งข่าวสารเลยนะคะ ที่เรียกว่าทุกหน่วยงานเนี่ยได้ให้ความสำคัญค่ะกับหน่วยในเรื่องของการเรียกว่าเป็นการส่งน้ำมันเนาะไปเมียนมาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะ กองกำลังนเรศวร ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก สถานีตำรวจภูธรจับกุมน้ำมัน ยี่สิบเอ็ด ถัง เตรียมส่งข้ามแดนไปเมียนมาค่ะ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูโดยกองร้อยทหารราบที่ สี่สามสาม ร่วมกับชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติด กองกำลังนเรศวร ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก สถานีตำรวจภูธรแม่สอด สายตรวจ ตำบลมหาวัน ปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจจุดสกัดรวม สี่ ฝ่ายค่ะ บริเวณจุดตรวจบ้านมหาวัน หมู่หนึ่ง ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำความผิด ซึ่งได้ตรวจพบรถยนต์กระบะนะคะ หมายเลขทะเบียน บจสามเจ็ดเก้าศูนย์ ตาก บรรทุกแกลลอนน้ำมันถังสีดำขนาด ยี่สิบ ลิตร ภายในบรรจุน้ำมันดีเซลจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถัง โดยมีนายเสรีเหมยคำ อายุ สี่สิบ ปี ผู้ขับขี่ จากการสอบถามค่ะ ทราบว่านายเสรีได้ไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันหลายปั๊มสะสมไว้จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาท เพื่อลักลอบน้ำข้ามแดนไปยังประเทศเมียนมาค่ะ
แล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะ จึงได้ทำการตรวจยึดถังน้ำมันดีเซลดังกล่าวค่ะ เพื่อตรวจสอบตามขั้นตอนการตรวจยึด และส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่สอดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ